เกลียดเกลียดมาก
เป็นไงบ้างครับคุณ คุณคุณมีความคิดยังไงในการที่คุณโพสต์ออกมาอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเกลียดมากว่าเหมือนแบบ
เราคนแรกเลยนะรี repost คนแรกนะ
ให้เด็กออกไปก่อนอ่ะเหมือนว่าเรื่องเรื่อง
ใช่ไง
ใช่เราต้องแยกแยะ
เด็กว่า
คุณคุณ
ไงเดี๋ยวมีดรา
ต้อง
คุณมีความ
ม่า
คุณคุณมีความคิดยังไงบ้างสำหรับโพสต์นี้ครับคุณ
ไม่คือจะบอกว่าอันนี้พูดตรงๆคือ มันไม่ได้เป็นเราไม่ได้ดูอะไรหรอกแต่เราเห็นเรื่องสิ่งเนี้ยมันแบบมันเห็นมานานแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
ไม่ใช่นักข่าว
ก็เป็นการเขาเรียกว่าความปรารถนาดีที่มีให้กับเออแต่แบบเขาไม่
เพราะว่าเพราะว่าสังคมในการโลกโซเชียลอะไรมันจะได้น่าอยู่ขึ้นไม่ใช่แบบว่าอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์โดยที่แบบใช้แค่สายไขสันหลังคิดอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ใช่
เอออุ้ยเขาจำทุกประโยคเหมือนกันช่วยกันคิดปะเนี่ย
ใช้สมองนิดนึงอะไรเงี้ยครับ อะไรนะไม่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 อันนี้ตีความออกมาแล้วแล้วก็
ช่วยกันคิดโพสปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ไม่เพราะแต่รู้สึกว่าเหมือนแบบ
รู้สึกว่าอันนี้ใช่
บางทีมันมันง่ายเกินไปที่จะแสดงความเห็นมันเลยทำให้คนแบบเหมือนว่าเออพอง่ายเกินไปมันเลยคิดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยไม่ค่อยเออไม่ค่อย
ใช่
แคร์กับผลกระทบหรือแคร์ใจคนอื่นหรือมีความ
คือ คือ
empathy อะไรเงี้ย
คือหลังๆอ่ะโดนฟ้องกันเยอะก็เริ่มแบบเบากันลงแต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้
อืม หรอมีเบาแล้วเหรอ
มันก็ยังไม่รู้ว่าแบบมีการฟ้องกันคือจริงๆแล้วแบบ
ไม่โดนกับตัวก็ไม่รู้ไง
ชาวแบบว่าเหมือนว่าคนที่แบบ
ใช่ใช่
คนที่เขาโดนต่อว่าอะไรบางทีเขาก็ไม่อยากจะยุ่งยากไปฟ้องไปอะไรแต่บางทีถ้าเกิดมันทำร้ายจิตใจเขาหรือว่าทำให้เขาแบบรู้สึกแย่มากเกินไปเขาก็อาจจะแบบเอาเรื่องได้อะไรเงี้ยจริงๆก็แบบ ผมว่าเป็นการเตือนมากกว่า
จริงๆแต่ว่าเหมือนแบบ
เตือนจิต
โลกโซเชียลมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ไม่เจอกัน connect กันได้เพราะฉะนั้น connect กันในทางที่ดีมันก็ดีกว่าป่ะหมายถึงว่าเนอะใช่ไหมหมายถึงว่า
ให้มันสังคมโซเชียลมันน่าอยู่
อืม
ใช
ไม่ต้องแบบ
ใช่
่
toxic ไม่ต้องอะไรอย่างนั้น
คือสังคมเราก็วุ่นวายมากพออยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าถ้ามันแค่เรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้แต่ว่านั่นแสดงว่าการคอมเมนต์เนี่ยมันเกินความสามารถอย่าไปทำเลย
อ่
เออเพราะว่า
ตัดสินใจนานไหมกว่าที่เราจะโพสต์
า
ไม่นะ <laughs> ไม่ได้นานนะ
เออ
ตอนนั้นเลย
ก็นั่งคิดว่า
แล้วเราขัดเกลานานไหมเราขัดเกลาคำพูดนานไหม
ไม่ก็พิมพ์พิมพ์ไปคือตอนแรกเห็นมันมีเรื่องอ่าแบบเพื่อนๆใน
เออ
หลายๆเรื่องใช่ไหม
ค่ายเราโดนเยอะแบบเออแบบเห็นน้องลูกบุ๊กก็โดนอะไรอย่างเงี้ย
น้องบุ๊กโดน
อ่า
อะไรเงี้ย ใช่อะไรนะครับ
น้องบุ๊กก็โดนเรื่องที่แบบว่าตามที่สนามบินอย่างนี้
ตามสนามบิน
ไอ้อย่างนั้นคือน้องบุ๊กโดนเรื่องตามแล้วก็มีคนที่รู้สึกว่ามาแสดงความเห็นว่าทำไมล่ะ คุณต้องยอมรับให้มันคนละนึกออกไหมการการ
เออ
คนละประเด็นกันเนาะ
พวกเราเนี่ยพวกเราเนี่ยเอาจริงเราเราเจอทุกคนเรา friendly เราให้ถ่ายแล้วแต่ว่าการติดตามโดยที่เป็นลักษณะของซาแซงมันอีกแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่อันนี้เขาพอเขาไม่เข้าใจเขาก็มาพูดว่าแบบเหมือนเราควรจะรับสิ่งนี้ให้ได้เนี่ยเอออะตามไปหน้าบ้านนี้มันโอเคมันนึกออกไหมมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับบริบทเนี่ยเราเรานี่ถือว่า
อืม
nice มากในการที่จะแบบเจอคนแล้วเราอย่างบุ๊กแต่ว่าก็เป็นคน nice มากเวลาเจอแบบแฟนๆของเขาอะไรเงี้ย
เรียกว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เพราะเหมือนเหมือนเอมมี่ก็โดนเป็นตัวแทนหมู่บ้านอ่ะรู้สึกเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเต้รู้สึกว่าตั้งแต่ปลายปีมาแบบน้องๆในค่ายเราโดนกันเยอะมากอะไรเงี้ย
อืมอะไรที่มันเป็นจุดจุดจุดแตกหักของเราที่เรารู้สึกว่าเราต้องโพสต์แล้วพี่เต
แล้วแสดงว่าแสดงว่าเตก็รู้สึกกับคำว่า
อะไรนะอะไรนะ
ใจเย็นนะคุณหนุ่มแป๊บนึงนะ
อะไรคะ
เตก็รู้สึกคำว่าเขาจะยกมาว่าคำว่าคนสาธารณะ ตรงนี้รู้สึกไงคำนี้เพราะมันเหมือนว่าเอามาแย้งหรือเงี้ย
อืม ก็มาสิ่งที่เขาพูดมันมันเข้าใจได้แต่ว่ามันมันต้องมีขอบเขตของมันเนอะคำคำทุกคำมันมีขอบเขตของมันอยู่แล้วแล้วแล้วเราเชื่อว่าเราเนี่ย รู้จักขอบเขตนั้นดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องสอน ไม่เรารู้จักขอบเขตของนั้นดีถูกปะเราเรารู้ตัวในการที่จะเป็นคนสาธารณะอยู่แล้วว่าเราควรทำประมาณไหนอะไรเงี้ยเราเรามี boundaries ของเราว่าเราแบบเออเท่านี้ซึ่งเราแต่ว่าเราถือว่าเราให้
เราเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่ friendly แบบ
แบบเราค่อนข้างเออ ใช่ใช่
มากแล้วมันถือว่าแบบคือแบบเวลาเจอใครหรือยังไงเราก็แบบทักทายพูดคุยปกติใช่
เราก็ทักทายยิ้มแย้มเราก็ไม่ได้หยิ่งไม่ได้เชิดใส่แฟน
ถ
ใช
คลับเยอะ
ูก
อย่างหลายคน
่
ถูก
แล้ว
ก็ชื่นชมของเต้เหมือนกันว่าใช้ภาษาได้สละสลวยมาก
ทุกบรรทัด
เออเขา
ทุก
อ่าน
บอกว่าเราเราเหมือน
บรรทัด
อ่านได้สะดุดดีค่ะ
เหมือนเตมีคลังคำศัพท์ในราชบัณฑิตย
ก็พอเขาอ่านแล้วปุ๊บดูรู้เลยว่าไม่ใช่เด็ก
สถานเยอะ
Gen Z อ่ะ
ยังไงยังไงวิเคราะห์วิเคราะห์ตอนที่เราต้องรีต้อง repost แล้วรู้สึกไง
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเสร็จเนี้ยเดี๋ยวโพสต์ด่ามึงอีกโพสต์หนึ่ง
รู้สึกว่า เลยเหรอเลยเหรอ
ในหัวในหัวมีแล้วเหรอ
ไม่ไม่อันนี้วิอันนี้วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์แล้วว่า
ไม่ก็แล้วใช่
เอาวิเคราะห์
ว่าคำพูดเขาค่อนข้างจะแบบเป็นคำศัพท์ที่แบบเอ่อค่อนข้างที่แบบใช้คำโบราณแล้วก็ค่อนข้างที่เอาจริงๆเด็กบางคนอาจจะอ่านแล้วงง
อ่า ไม่ไม่อยากให้คำพวกนี้มันสูญพันธุ์ไปไง
อ๋อ
เราก็ต้องเขาเรียกให้มันอยู่ในโซเชียลให้มันให้มันยังแบบเด็กอ่านแล้วมันยังรู้สึกเออยังผ่านตาอยู่อะไรอย่างงี้
เข้าใจง่าย
เออ ทีเนี้ยเด็กเห็นทั่วกันเลย
เข้าใจ
เข้าใจง่าย
แหละ
ง่ายเลย
เลย
เข้าใจง่ายเลย
เออ
อยากอนุรักษ์คำศัพท์ไทยว่างั้น
ครับอายะย่าขอไว้
ยิ่ง
อ๋อเห็นไหมล่ะ
ยิ่งเป็นเดี๋ยวยิ่ง
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
เขามีที่มาที่ไป
ยิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นงานวันเด็กใช่ไหมก็อยากให้เด็กๆแบบเออได้เรียนรู้ภาษาเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งก็ใช้คำพวกนี้
ใช่
ไม่ใช่สิ
ไม่ก็คือเหมือนอนุรักษ์เรื่องภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะแล้วพวกเราคิดว่าหลังจากที่เราโพสต์ไปแล้วมันเกิด impact ยังไงบ้างหรือเกิด
ก็ไม่ไม่ไม่เกิดอะไรก็คนก็ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรอยู่ดีครับ
มีแรงกระเพื่อมมามีแรงกระเพื่อมมาเพราะหลายคน repost
คือถ้าคนคิดไม่ได้ เอาใหม่พูดใหม่พูดใหม่ถ้าคนคิดไม่ได้ก็คิดไม่
ไม่แต่ว่าใครจะเห็นด้วย
พูดใหม่พูดใหม่
ได้
ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองอ่านดูก่อนแล้วก็เขาเรียกว่า ลองวิ วิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าเออถ้ารู้สึกยังไงก็ลอง
เออ
มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะเห็นแล้วตีความออกมายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็บังคับเขาไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมจริงๆนะจริงๆก็โลกโซเชียลจริงๆผมว่ามันก็มีหลายด้านแหละมีทั้งคนที่แบบมี
เออ
education แล้วมีทั้งคนที่แบบยังไม่ได้แบบมีการแบบเข้าถึงสังคมในการแบบที่ดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมว่าก็การที่ทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้นมันทั้งแบบทั้งไม่เจอหน้าและเห็นหน้าผมว่าจริงๆแล้วแบบเราจะแบบไปว่าคนอื่นหรือว่าให้ร้ายคนอื่นทำไมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ายิ่งดีก็ยิ่งพูดจากันดีๆมันยิ่งดีกับกับทุกคนบนโลกนี้อยู่แล้วอ่ะอืม
เออ เป็นไรไปไหน
หมด
เขาบอกว่าหมดเวลาค่อยๆเฟดให้ค่อยๆเฟดตัว
หมดเวลา
ได้ยินด้วยได้ยิน
ออก เดี๋ยวเฟด
อ่า
โอเค
อ่ะเราขึ้นมาก่อนขึ้นมา insert ก่อนเออ
ขึ้นมาถ่ายรูปก่อน
ยิ่งเสียเวลากว่าเดิม
โอเค
อ่ะ
มองตรง
อะไรนะลูก
เอามองข้างก่อนมองข้างก่อน